สวัสดีค่ะสมาชิกมีเราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่นะคะ วันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนวันที่ 30 ธันวานี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อเบนครับ
มาจากใครตัวไหนคะ
ขายกูเป็ดกวนเกควันใจนกก็กระบี่
ค่ะ น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกโดดครับ
ลูกโน้ตหรือว่าโคโนตงามรับทรัพย์พิชิตชัยนะคะ
กับ
ลูกโน้ตอายุกี่ปีคะน้อง
6-7 ปีอ่ะ
6-7 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ลูกไอ้ข้าวลูกปอ
ค่ะชนมากี่ครั้งแล้วเนาะลูกโน้ต
จนเราเนี่ย
สองครั้งล่าสุดชนะได้มา
ชนะกระบี่
ชนะที่กระบี่กี่นาทีพอจำได้ไหม
ประมาณ40 นาทีได้
40 นาทีได้วิชาทางชนต้องเข้าประเพณไหนคะน้อง
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกหน้าวัวทุกคูกินยากินน้ำได้ดีไหมครับ
กับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์คะน้อง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยวัวซักสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่าลูกโน้ตตอนนี้
ก็เกินร้อยแน่นอนครับ
เกินร้อยแล้วพร้อมหิ้วพร้อมแทงพร้อมมาทะถ้าเข้าเรชั่นสกิดได้เลยไหม
ได้ครับ
สกิดติดเสมอพร้อมกันตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะลูกโน้ตทุกคูรอบนี้นี่ไส้หนองเป็นยังไงบ้างคะ
ดอนอ่ะ
ดนรายจำควานไหมน้อง
จำอ่ะ
จำควานนะคะให้ฝากถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ครับก็ดีด้ามที่มาช่วยเจียด้วยครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคนนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคโนตงามรับทรัพย์พิชิตชัยหรือลูกโนตลูกโนตพบกับลังซาซุปเปอร์มัมหรือว่าเจ้าลูกเพชรนะคะคู่นี้ทำการชนกันที่สนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่ในวันที่ 30 ธันวาเป็นคู่เอกคู่ที่3ของรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่420,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะชุดนี้มีชัยพาเบลรับขายนะคะน้องขอบคุณค่ะ